สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ครับไปเบิ่งลักษณะอากาศมื้อนี้กันเลยนะครับ ครับก็สิเห็นได้ว่าลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นี่ก็ยังปกคลุมประเทศไทย แล้วก็เริ่มมีกำลังแรงนะครับ ลักษณะอากาศเช่นนี้นะครับก็สิให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราเนี่ย มีฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ลมกระโชกแรงได้ครับ ครับไปเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมกันนะครับก็สิเห็นได้ว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราเนี่ยมีกลุ่มเมฆเป็น ส่วนหลายนะครับหลายพื้นที่ ครับเรดาร์ตรวจอากาศนะครับก็สิเห็นได้ว่ากลุ่มฝนก็ยัง กระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ครับ เช่นเดียวกันครับ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็พบกลุ่มฝนอยู่หลายพื้นที่กระจายกันครับ ครับลักษณะอากาศ24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราเนี่ยสิมี อากาศร้อนแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ40ของพื้นที่ แล้วก็มีลมกระโชกแรงบางแห่งครับ สำหรับ ฝนตกเนี่ยส่วนหลายก็อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนครพนม สกลนคร หนองคาย อุดรธานี เลย หนองบัวลำภู มหาสารคาม ขอนแก่น แล้วก็ชัยภูมิครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 ถึง 33 องศา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 ถึง 26 องศาเซลเซียสครับ สำหรับการกระจายตัวของอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 25 องศาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ มหาสารคาม แล้วก็กาฬสินธุ์หนองบัวลำภูครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศานะครับ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬแล้วก็ชัยภูมิครับ ครับคาดหมายสภาวะอากาศ 24 ชั่วโมงข้าง7 มื้อข้างหน้านะครับก็สิได้ว่าช่วงนี้นะฮะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราเนี่ยฮะก็ยังมี ฝนตกต่อเนื่องครับทั้งสัปดาห์ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ย ก็ยังทรงๆตัวอยู่ที่ 35 36 องศา23 ถึง 22 องศาครับ ส่วนค่าฝุ่นละออง PM 2.5 เนี่ยช่วงนี้นะฮะก็อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำมื้อนี้ก็ขอจบการรายงานที่เพียงเท่านี้พ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน